ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องนับธนบัตรนะครับ รุ่น เอ็ม ซี สองพันสอง ยู วี นะครับ เริ่มจากเปิดเครื่องด้านหลังนะครับ สวิตช์เปิดเครื่องอยู่ด้านหลัง เปิดสวิตช์แล้วเนี่ย ด้านซ้ายจะมีตัวเลขนะครับ เลขศูนย์ ตัวนี้เอาไว้สำหรับโหมดนับทวนนะครับ มันจะนับทวนให้อัตโนมัติ ด้านขวาตัวนี้เป็นโหมดนับที่เรานับในรอบปัจจุบันนะครับ จากนั้นเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับผม ปุ่ม UV คือฟังก์ชันตรวจจับธนบัตรปลอมครับ Add นะครับ คือโหมดนับต่อเนื่อง นับสะสมนะครับ Batch คือตั้งจำนวนนับนะครับผม เช่น หนึ่งร้อย ใบนะครับ ให้หยุด ห้าสิบ ใบให้หยุดนะครับ ยี่สิบ ใบให้หยุด ถ้าเราต้องการเป็นเศษ ยี่สิบห้า ใบก็กดบวกเพิ่มเอานะครับ แบบนี้นะครับ หรือเรากดลบเอาได้นะครับ ถ้าไม่ใช้เราก็กดปุ่มแบตให้ไฟหายนะครับ จากนั้นเป็นปุ่ม Restart นะครับผม คือไว้เคลียร์ค่านะครับ นะครับ หรืออีกปุ่มหนึ่งคือปุ่ม Manual คือเราไม่ต้องการให้เครื่องทำงานอัตโนมัติ เราอาจจะเปิดไฟ Manual ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เริ่มจากเราวางธนบัตรนะครับผม เรียงให้เป็นรูปสวยงามนะครับ ตรงไปตรงแบบนี้นะครับ จากนั้นวางเอียงนะครับ เข้ากับแกนเหล็กแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ผลักไปด้านหลังนะครับ ถ้าเราเปิดไฟแมนนวลอยู่เนี่ย เขาจะไม่ทำงานอัตโนมัตินะครับ เรากดปุ่ม Restart เพื่อให้เครื่องทำงานนะครับ แบบนี้นะครับ ลองอีกครั้งนะครับผม วางพิงแบบนี้นะครับ วางพิงนะครับ แล้วก็ผลักไปด้านหลังนะครับ กด Restart นะครับหรือนะครับผม ถ้าเราใช้งานคล่องๆแล้วเนี่ย เรากดปุ่ม Manual เอาไฟออกไปนะครับ เครื่องจะทำงานอัตโนมัติทุกครั้งที่เราวางธนบัตรนะครับผม ดูนะครับผม วางพิงนะครับ ผลักด้านหลัง เครื่องจะทำงานทันทีนะครับ ทันทีที่เห็นเซ็นเซอร์ที่ธนบัตรเขาตรวจจับได้เขาจะวิ่งทันที วางพิงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วผลักไปด้านหลังนะครับ จากนั้นเรามาลองเล่นฟังก์ชัน add ดูนะครับผม ฟังก์ชัน add คือการนับสะสมหรือนับต่อเนื่องนะครับ กดปุ่มเปิดไฟ add ขึ้นมานะครับ นะครับ นะครับ รอบแรกได้หนึ่งร้อยใบนะครับ รอบที่สองนะครับ จะขึ้นรวมไปเป็นสองร้อยใบนะครับ พอเราเริ่มใช้งานคล่องๆแล้วเนี่ยเราก็วางปุ๊บแล้วผลักไปด้านหลังได้เลยนะครับ ก็จะเป็นสามร้อยใบนะครับ ถ้าเราปิดฟังก์ชัน add ปุ๊บนะครับเราเปิดฟังก์ชัน batch คือตั้งจำนวนนับให้หยุดนะครับผมเช่นห้าสิบใบให้หยุด นะครับ วางพิงนะครับถ้าเกิดมือใหม่ก็วางพิงอย่างนี้นะครับแบบนี้ก่อนแล้วก็ผลักไปด้านหลัง พอครบจำนวนห้าสิบใบเนี่ยเครื่องก็จะทำการหยุดอัตโนมัตินะครับพอเราขยับธนบัตรที่ด้านล่างออกเขาจะนับให้อัตโนมัติต่อมานะครับ ครับ ก็ใช้งานเครื่องรุ่น เอ็ม ซี สองพันสอง ยู วี นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ